วันนี้จะพูดเรื่องสตั๊ด adidas ก่อนทุกเกรดทุกรุ่นนะครับว่าเหมาะกับสไตล์แบบไหนนะครับ adidas ในเซตใหม่ที่ออกมาเน้นว่าอันใหม่นะครับ Adidas X Speed Portal Copa Pure Predator Accuracy นะครับอันนี้คือหลักสามตัวมาดูกันว่าทุกเกรดไม่ว่าจะเป็นจุดสี่ จุดสาม จุดสอง จุดหนึ่ง แล้วก็ตัว plus เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะผมจะเริ่มที่จุดสี่ก่อนละกันจุดสี่ก็จะเป็นสามรุ่นเหมือนกันอันใหม่จุดสี่เหมาะกับใครนะครับจุดสี่เหมาะกับคนที่ เพิ่งหัดเริ่มเล่นฟุตบอลนะครับแบบ ไม่รู้จะซื้อรองเท้าอะไรแล้วก็และคิดว่าราคามันก็น่าจะพอซื้อได้ราคามันก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ตอนลดราคาเนี่ยอาจจะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับก็มี อาจจะบางทีอาจจะเหลือ เจ็ดแปดร้อย เลยก็ได้นะครับถ้ามันถ้ามันตกรุ่นไปแล้วนะครับจุดสี่ก็จะเล่นได้หลากหลายแล้วก็เหมาะกับคนที่เพิ่งหัดเริ่มเล่นเด็กเพิ่งหัดเริ่มเล่นหรือคนที่เพิ่งหัดเริ่มเล่นนะครับจะซื้อตัวจุดสี่มาใส่ก่อนก็ได้เพราะว่าตัวพื้นปุ่มเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่นได้ทั้งสนามหญ้าจริงแล้วก็สนามหญ้าเทียมนะครับแต่ไม่เหมาะกับสนามที่เป็นเอ่อหญ้าสั้นๆนะครับหรือพื้นแบบ เขาเรียกพื้น turf อ่ะอันนี้จะไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับจุดสี่จุดสี่ก็ก็คือถ้าใครที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นเพิ่งหัดเพิ่งหัดเล่นฟุตบอลไม่รู้จะแบบจะจะเริ่มจากรองเท้าอะไรดีก็คือ Adidas จุดสี่เนี่ย ก็เหมาะกับการที่เริ่มต้นเพิ่งหัดเล่น หรือแม้กระทั่งคนที่ ไม่เฉพาะเริ่มคนต้นเล่นเองคนที่แบบว่า เตะบอลเดือนละครั้งอะไรเงี้ยเตะบอลเดือนละครั้งเนี่ยเออซื้อจุดสี่ไปใส่เนี่ยก็จะโอเคกว่านะครับแต่จากที่เหมาะเนี่ยอันนี้ก็คือความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นที่จะหัดใส่รองเท้าสตั๊ดเพื่อ เริ่มฝึก หรือคนที่เตะบอลไม่บ่อยนะเตะบอลเดือนละครั้งหรือเดือนละสองครั้งอะไรเงี้ยก็ซื้อจุดสี่ไปใช้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ พันต้นๆนะครับถึง สองพัน ประมาณไม่ไม่เกิน สองพัน อ่ะประมาณนี้พันต้นๆนะครับมาต่อกันที่จุดสามก็จะเหมาะกับคนที่ลงทีมเริ่มลงทีมเป็นแล้วเด็กที่หัดเล่นฟุตบอลพอมีเบสิกแล้วก็ฝึกซ้อมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อจุดสามไปใช้ก็คือก็มีความเหมาะสมในระดับหนึ่งแล้วก็ราคาก็ up scale ขึ้นมาราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ปลายๆถึง สามพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับจุดสำคัญของ Adidas ในตัวคลาสจุดสามก็คือมันจะมีทั้งแบบมีเชือกแล้วก็ไร้เชือกนะครับซึ่งตรงเนี้ยในเด็กเด็ก Academy ครับที่ไม่ต้องการความยุ่งยากในการผูกเชือกนะครับเพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยเด็กแน่นอนว่า อาจจะผูกเชือกไม่แน่นหรืออะไรก็ตามแล้วก็ต้องการความสะดวกรวดเร็วในการใส่นะครับเขาก็จะผลิตตัว ไร้เชือกมาในคลาสจุดสามเพื่อให้เด็กที่ลงทีมใน Academy เนี่ยไม่เกิดความรำคาญในการเล่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อข้อด้อยของมันก็คือถ้าคนที่ใส่ไม่กระชับในตัวไร้เชือกเนี่ยมันก็จะรู้สึกไม่กระชับพอใส่ไปนานๆเนี่ยมันก็จะไม่กระชับเพราะว่าตัวผ้าตรงหุ้มข้อเนี่ยมันเป็นผ้าธรรมดาไม่ใช่ผ้าถักแบบชนิดพิเศษที่มีความยืดหยุ่นสูงที่สามารถโอบข้อเท้าได้ได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือเราควรจะซื้อตัวมีแบบมีเชือกดีกว่านะครับถ้าเด็ก Academy ที่เล่นฟุตบอลเป็นเป็นแล้วในระดับหนึ่งแบบก็คือลงทีมเป็นลงทีม ในทุกๆวันฝึกซ้อมในทุกๆวันอะไรเงี้ย ในตัวจุดสามก็คือซื้อแบบมีเชือกใส่จะจะดีกว่า แล้วก็ไปหัดผูกเชือกให้คล่องให้ให้แน่นๆ แค่นั้นเออก็ก็โอเคนะครับเออเด็กโตๆอะไรเงี้ยตัว Academy ก็เหมาะสมเหมือนกันในระดับราคาที่เราก็สามารถซื้อไปใช้แข่งได้ แต่เรื่องความทนทานเนี่ยจะให้สมบุกสมบัน วันนี้ฝนตกใส่ลุยน้ำแล้วก็อีกวันนึงไปเจอแดด แล้วก็แบบรองเท้าเดี๋ยวซักเดี๋ยวอะไรเงี้ย ความทนทานมันจะน้อยลงไม่เหมือนตัวพวกตัวท็อปๆนะครับ อันนี้คือข้อควรระวังก็คือเหมาะกับการเล่นที่สภาพสภาพอากาศปกติ ต่อไปจุดสองก็ upscale ขึ้นมา แล้วก็วัสดุในการผลิตเนี่ยก็จะอัปเกรดขึ้นมาอย่างราคาก็อยู่ประมาณ ห้าพัน สี่พัน ถึง ห้าพัน คนที่เตะบอลเอ่อเดินสายหรืออะไรก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็เด็ก Academy ในระดับโตๆ ก็ใส่ได้โอเคเหมือนกัน แล้วก็คนที่แบบว่าพอจะมีงบอยู่ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่อยากซื้อตัวท็อปเพราะว่าเท้ากำลังโตอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อจุดสองไปใส่ก็โอเคเหมือนกันครับ ตัวจุดสองเนี่ยสิ่งที่หลายๆคนพูดถึงสำหรับ X Speed Portal เนี่ยก็คือเป็นคอมเมนต์ในในด้านลบเกี่ยวกับตัวจุดสองอันนี้ผมก็ไม่ไม่อยากพูดเยอะแต่ว่าถ้าแนะนำก็คือถ้าจะซื้อในตัวคลาสจุดสองเนี่ยตัว Copa Pure เนี่ยเป็น choice ที่ที่น่าจะโอเคที่สุด แล้วก็ Predator เนี่ยก็จะเป็น choice ที่รองลงมา เอาพูดตรงๆว่าถ้าคนที่ซื้อจุดสองเนี่ยถ้าตัวจุดหนึ่งอ่ะตัวท็อปอ่ะมันมาลดราคาแล้วไม่มีไซส์เหลือจริงๆอย่างเงี้ยเราเราเราไปเจอจุดสองแล้วก็ซื้อจุดสองเพื่อแก้ขัดในการเล่นในการซ้อมหรือว่าเอาไปแข่งเนี่ยอันนี้ได้อยู่สมมติสมมติสำหรับคนที่ซีเรียสในการแข่งขันนะครับเพราะว่าจุดสองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเวลาเรามาลดราคาเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณครึ่งต่อครึ่งกับตัวท็อปเลยแล้วก็จริงๆถ้าแนะนำก็คือซื้อตัวท็อปไปจะดีกว่านะครับถ้าใช้ใช้ฝึกซ้อมในทุกๆวันเนี่ยผมว่าเอ่อซื้อตัว จุดสามไปใช้จะโอเคจะโอเคกว่าครับแล้วก็มันคุ้มราคาแล้วก็ไม่รู้สึกเสียดายตังค์มากกว่า ต่อไปตัวจุดหนึ่งครับตัวท็อปแบบมีเชือกเหมาะกับคนที่เป็น professional ก็คือแข่งแบบอาชีพ แข่งลีก แข่งเดินสาย ส่วนสำหรับเด็กวัยรุ่น Academy ก็คือคนที่ บ้านพอมีอันจะกินแล้วก็มีเงิน ที่จะซื้อเพื่อใส่ลงแข่งในลีกต่างๆ youth league ไม่ใช่ระดับที่เพิ่งหัดฝึกอะ่ะไม่ใช่ระดับที่เพิ่งแค่แบบลงทีไปวันๆแล้วก็เตะเอ่อที่นู่นที่นั่นทีเตะเดินสายเป็นทีมเด็กเดินสายอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือไม่เหมาะเท่าไหร่ก็คือเด็ก Academy ที่อยู่ Academy เพื่อจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงๆ อันเนี้ยเหมาะก็คือใส่ตัวท็อปไปเลย ถ้าถ้ารองเท้าตัวท็อปถ้าอันไหนมัน match กับเราเราก็จะรักรองเท้าคู่นั้น เราก็จะใส่เราก็จะชอบตลอดไปเลยนะครับคลาสราคาก็อยู่ที่ประมาณตั้งแต่ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้ปุ่มที่ที่ใช้ก็จะมีทั้งปุ่ม เอฟ จี และ เอ จี โอเค ต่อไปตัว Plus นะครับ ตัวท็อปสูงสุดราคาหมื่นบวกรองเท้าเกรดพรีเมียมสำหรับสะสมก็ได้เหมาะกับนักเตะอาชีพ คนที่รวยมีเงินเหลือ แล้วก็อยากได้รองเท้าตัวท็อปไปใส่แบบเล่นตามงาน งานเลี้ยงรุ่นงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แบบเป็นแบบระดับ senior class อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องการความดูพรีเมียมดูแรงดูหรูนะครับก็คือใส่ตัว Plus หรือแม้แต่คนที่ใส่ไปแล้วแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน match เราไม่ต้องผูกเชือกก็ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเกรดที่เขามาใช้เนี่ยก็คือเป็นตัวตัวหุ้มคอเลยที่เขาแบบรัดอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะใส่ได้ เอ่อรัดพอดีกับข้อเท้าเราแล้วก็เราเราเราจะมีความสุขกับการเล่นเป็นอิสระโดยไม่ต้องใส่เชือกนะครับอันนี้คือตัว Plus ผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับช่อง Skony7 นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคนที่กำลังคิดจะซื้อรองเท้า Adidas ในปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคลาสทุกเกรดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะครับ